สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงสุดหล่อครับ เอฟ ซี คุณพ่อหญิงครับ เอฟ ซี หรือว่าพ่อผอตัวครับนี่ ความรอครับมื้อนี้ใส่เสื้อขาวครับ เอฟ ซี ฝันดีครับมาแต่ทำบุญครับ ไปไหว้ครับไปไหว้พระทำบุญขอพรจากท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเนาะ ท้าวเวสสุวรรณครับ ไปไหว้อยู่วัดหนองคูครับ เอฟ ซี วัดบ้านหนองคูว่าซั่นครับวัดดังเพิ่นว่าครับ เอฟ ซี ตกแลงมาฝันครับปู่ท้าวเวสสุวรรณตามมาบอกเลขครับเขียนเลขให้ตัวแดงจึงคืงว่าซั่นครับ เอฟ ซี ต้องมาถามคุณพ่อหญิงครับ ว่าเด็ดๆงวดนี้สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพ่อหญิงครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยคนหยังมาสิฝันดีครับแต่งวดนี้สิบ่ได้
อืม
รางวัลที่หนึ่งเพิ่นบ่ซั่น
แม่น
ครับ
อื
อืม
ม ฝันเกี่ยวกับอิหยังก็พอ
เกี่ยวกับอันนั้น
ท้าวเวส
เทพ พระเทพสุวรรณนะ
ท้าวเวสสุวรรณ
แม่น
ครับผม
ครับ
อืม
อืม
สุวรรณนี่
ฝันว่าจังไดบอกสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่พ่อ
พระเทพสุวรรณนี่อยู่วัดป่าหนองคูนี่นะ
อ๋อ
อืม
ไปอีหยังจังได๋ไปเห็นเพิ่น
ฝันว่า ไปกราบไปไหว้เพิ่นนะ กราบไหว้
อืม ไปกราบไปไหว้เพิ่น
ครับ
แม่น เพิ่นก็ ว่าสิให้ของดีเพิ่นว่านะ ไปกราบ
เป็นแนวใดครับท้าวเวสสุวรรณอยู่วัดหยังก่อครับ
อยู่วัดวัดป่าหนองคูแต่เฮานี่นะ
วัดป่า
แม่น
วัดป่าหนองคู
วัดป่าหนองคู
วัดบ้านหนองคูตัวครับอยู่นี่นี่นี่
เออวัดหนองคูนี่ล่ะวัดดังๆนี่นะ
โอ้ โอ้วัดดังๆนี่บ่ครับ
แม่นแม่น
อืม
อืม
อืม วัด วัดอันนั้นสุวรรณนะเทพสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
แม่นแม่น
ครับ อืมเพิ่นอาจสิบ่ฮู้ปานใดสุวรรณสุวรรณ
อืม
อา
อ่าพระเทพสุวรรณนี่ล่ะ
<chuckles> เนาะครับเนาะเออท้าวเวสสุวรรณครับพ่อหยัง
เออเพราะว่าก็ไปทำบุญทำหยังเรื่อยๆนะ
โอ้ครับๆๆๆ
อืมไปทำบุญเรื่อยๆล่ะ
ครับ
จากงานยามใดก็ไปยามนั้นนะ
ครับ
อืม
อันนี้ไปไหว้มื้อใดครับพ่อหยังครับ
ไปไหว้มื้อวันศีลน่ะ
วันศีล
วันพระผ่านมานี่
โอ้วันแข็งเด้อพ่อเทืองวันแข็ง
วางสอง
อื
เด้ครับ
มื้อนี่
ม
มื้อวานนี่แหมวันศีลเนาะ
ครับ
แม่นแม่นแม่นครับมื้อ
วันก่อนครับ
เออ
ก่อนนี่
มื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะ
แม่น
อืม
โอ้
เออไปไหว้ไปกราบไปไหว้เพิ่นนะเพิ่นก็ กราบไหว้เพิ่นเพิ่นก็ อันนั้น เพิ่นมาเข้าฝันนะยามมื้อแลงมา
ครับ
ก็ได้ไปไหว้อีหลีบัดยามมื้อแลงมามาเข้าฝัน
ครับ
มาเข้าความฝันอันนั้นอันนี้แล้วนะโอ้ อันนั้นเพิ่นว่า ได้นั่นได้นี่มาให้นะได้หยังน้อ
เพิ่นเพิ่นมาเป็นรูปยักษ์นั่นบ่พ่อหญิง
เป็นรูปยักษ์มาเลย อืม เป็นรูปยักษ์ได้มา
อืม
อืม
โอ้ครับ
เออเพิ่นมาบ้านนี่ล่ะมาบ้านพ่อหยึงนะ
ๆ
ครับ
โอ้รูปยักษ์เลยบ่ครับ
เออ แม่นแม่น
เป็นโตคนแต่ไปมีเขี้ยวยักษ์เลยบ่ครับ
เป็นเป็นยักษ์มาเลย
ฮ้วย
มาเรือนพ่อหยึงนี่ล่ะ
เป็นแบบใดครับ เว้าสู่ฟังแหน่ยักษ์นี่
อันนั้นคือรูปเพิ่นน่ะนะ
โอ้ เป็น เป็นรูปเลยครับพ่อเทือง
เออเป็นรูปเป็นรูปเพิ่นมาแบบใดของเพิ่นเนาะเพิ่นมาเนาะมันมาหาพ่อหยึงเพิ่นว่า
ครับ
คิดฮอดพ่อหยึงแรงพ่อหยึงไปกราบไหว้เพิ่นว่านะ
โอ
โอ้ ครับ
้
เออไปกราบไหว้เพิ่นนะเพิ่นก็เลยมาหานะพ่อเทือง
ๆๆ
ครับ
เออเพิ่นก็เลยมาหาอืมโอ้ว่ะเพิ่นก็ได้ของดีมาฝากเด้อเพิ่นว่าได้แนวใดน้อของดีวะเห็นแต่เพิ่นให้เลขแล้วมาว่ะเพิ่นเอาเลขมาให้
ให้ เป็นตัวเลขบ่
เพิ่นมาเขียนเพิ่นมาเขียนเลขให้
หรือเป็นอิหยัง มันมาเขียนเลขให้
แม่น
อืม
เขียนใส่สมุดให้เลยนะ
ครับ
เพิ่นเขียนให้แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เออเลขล่างสิบเจ็ดเด้อเพิ่นว่าเลขล่าง
สามตัวแปดหกศูนย์
แม่น
สองตัวเลขล่างก็คือ สิบเจ็ดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแม่น
หนึ่งเจ็ด ครับ
อืม
อืม แปดหกศูนย์กับหนึ่งเจ็ด
เพิ่นเพิ่นก็ให้จั่งซั้นเนาะจั่งว่าจั่งใดเพิ่นมาให้จั่งซั้น
อืม
อืมเพิ่นมาให้จั่งซั้นนะ
ครับ
มื้อวันศีลไดเพิ่นมาให้วันศีลวันพระทางเรานี่นะ
เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เลย
เขียนใส่กระดาษให้
อืม
เพิ่นมาฮอดเรือนเด้
ครับ
มาฮอดบันไดเลยฮอดบันไดเรือนเลย
อืออืมบ้าน บ้านเลขที่ก็ ห้าเจ็ด
แม่น
ครับ
อืม
โอ้ บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
พอเที่ยงบ่ได้มาถ่ายโดนหลายครับผมก็เลยจำบ่ได้
จำได้เลย <chuckles>
<chuckles>
ครับ
อืม
อืมแปดหกศูนย์หนึ่งเจ็ด
เลขที่ห้าเจ็ด
บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดเด้อครับผม
แม่นแม่น
ครับผม
อืม
อืม เป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณครับผม
อืม อืม
มัน
<clears throat>
มันก็ช่วงก่อนๆปีกายปีก่อนนี่เนาะหรือสองสาม
ครับ
ปีขึ้นหลังมันก็ช่วงนั้นก็ดังอีหลีเนาะ
อา
ครับ
เออก็มา
เกี่ยวกับปู่ท้าวเวสสุวรรณ
เขาก็ถูกถูกเรื่อยๆเดะช่วงนั้นว่าหั้นเพิ่นมาให้ก็ถูกอยู่เรื่อยๆนะช่วงนั้น
อื ม ครับ
ครับผม
อืม
อ๋อ
ถูกสองสามงวดซ้อนนะว่าหั้น
อืม
เกี่ยวเกี่ยวแก่กับเพิ่นนะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นพวมมาให้นะงวดนี้
อื
พวมมาให้
ม
ครับ
อืม
คุเทื่อนี่บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อเนาะครับ
บ่บ่
แม่นฝันเกี่ยวแต่กับผีกับอันนี้
พวม แม่นเพิ่นพวมมาให้งวดนี้ล่ะ
ถึงว่า
ครับ
งวดมื้อวันพระวันศีลผ่านมา
อืม
อืมครับ
อืม
ๆๆ
เลยมาให้
โชคดีแล้วครับเนาะครับ
อืม
แปดหกศูนย์หนึ่ง
ครับ
แม่น
เจ็ด บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด
ครับ
แต่
ครับ
แม่น
แอดมินเราบ่ได้เขียนให้เด้อครับผมบ้านเลขที่
ครับ
ห้าสิบเจ็ด
อืม
นี่แหละครับ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่ สองสามปีขึ้นหลังนี่จะ เพิ่นจะดังแรงครับช่วงนั้น
อืม
ถึงว่าวัดใดส่วนมากเพิ่นก็จะเฮ็ดขึ้นเนาะบ่าวแอมเนาะเ
ครับผม
อืม
พิ่นจะ เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ
อืม
เอิ้นว่าปั้นขึ้นบ่หรือว่าเพิ่นจั่งใดล่ะขึ้น พอเที่ยงก็เว้าบ่ถูกเนาะโอ้
เพิ่น
จักสิว่าจั่งใด
ตกแต่งขึ้นแล้วเพิ่นปั้นขึ้นนะเพิ่นก็มา
อื ม
เนาะก็หลายอาจารย์มาสำนักหลายสำนักนะมารวบรวมมาสวดมา
พอเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วเพิ่นก็เอาครูบาอาจารย์มา
เออบัดนี้ก็มาสวด
มาสวด
แม่นมีแต่อาจารย์ดังๆเลยมีแต่อาจารย์ใหญ่มาสวดมาสวดยัดนะว่าง่าย
เขาเอิ้นพุทธาภิเษก อ๋อ
ครับ
สวดยัดสวดหยังก็เลยดังก็เลย
อื
อันนี้เลยเป็นอันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะ
ม
ครับ
ครับ
มีแต่พระใหญ่ๆมีแต่พูด ต่างจังหวัดมาหมดเลย มาสวดมายัดนะว่าง่าย
อืม เรียกว่าพ่อหญิงก็ได้ได้ไปกราบไปไหว้
อืมไปกราบไหว้
กลับมานอนยามมื้อคืนเพิ่นน่ะนำมาเลย
แม่นไปฝันเห็นเลยไปกราบไหว้เพิ่นเพิ่นก็เลยนำมานะ
ครับ
เขียนให้สามตัวจะๆเลยครับผมท่านผู้ชม
อืมเขียนให้สามตัว
ปากกาสีน้ำเงินบ่ครับหรือสีแดงหรือสีหยัง
สีแดงเพิ่นเขียนให้สีแดง
โอ้แดงจึ่งครึ่งเลย
แม่นแดงจึ่งครึ่งเลยตัวบักใหญ่เด้ว่ามันเขียนตัวน้อยๆโอ้ยเขียนมนต์ให้กว่าหยัง
โอ้บ่ธรรมดาครับ โอ้บักเกิ้งเงิงเลยบ่ครับ โอ
เลขแปดเลขหกเลขศูนย์
้ อืม
เขียนให้เบิ่งชัดๆแนวเราก็เขียนให้ชัดๆนะแล้วย้านย้านหลงนะ
ครับ อืม
อืมตื่นขึ้นย้านหลงเราเขียนให้
แปดหกศูนย์แต่ว่าหกกับเก้านี่ตัวเดียวกันแน่นอนบ่าวแอม
ใหญ่ๆเด้อเราว่า
ครับ
เออ
เนาะ
ผม
อืม
แปดหกศูนย์แปดเก้าศูนย์ยังสี่ก็ได้ได้ครับผม
อืมได้ได้
ครับ
หันหัวขึ้นนำในเด้อครับผมท่าน
คือกัน
ครับ
ผู้ชม
อืม
อ่ะให้พ่อหญิงเพิ่นเอายกให้พี่น้องเบิ่งหั่นตัว
ครับผม
อาๆ
นี่ครับตัวเลขของพ่อหญิงครับ เอฟ ซี เลขสามตัวครับแปดหกศูนย์ แปดหกศูนย์ครับเลขสองตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคในถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับพ่อหญิงของเฮาครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอดมานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ